ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
<coughs> คุณหนู เราผู้เฒ่ามีเรื่องสอบถาม จู่ๆปรากฏเสียงชราภาพดังขึ้นนอกห้อง ในซุ้มเสียงนี้ประกอบไปด้วยปราณยุทธลึกล้ำ ดังลั่นถึงริมหูเซียวเหยียนและสวินเอ๋อทำเอาทั้งคู่ตกใจสะดุ้งเฮือก ยามนั้นไม่รอเซียวเหยียนกล่าวอันใด สวินเอ๋อไหวกายวูบ ปราดออกนอกห้องทันที มองดูเงาร่างของสวินเอ๋อเซียวเหยียนกำมือเบาๆ ราวกับว่าสัมผัสอันเนียนนุ่มก่อนหน้านี้ยังคงตกค้างอยู่กระนั้น ให้รู้สึกอะไรอาวรณ์ไม่คลาย นอกประตู พวกผู้สูงวัยชุดดำสองคนเดินวนไปเวียนมาราวกับมดบนหม้อร้อน ดวงตาของทั้งคู่แลดูแดงก่ำ พวกเขาคอยคุ้มกันสวินเอ๋อตลอดเวลา เมื่อครู่จู่ๆนางมาถึงห้องเซียวเหยียน พวกเขาย่อมสังเกตได้แน่นอน ตอนแรกยังไม่คิดอะไร แต่เวลานานเข้า พวกเขารู้สึกไม่เข้าที เซียวเหยียนและสวินเอ๋ออายุยังเยาว์บวกกับยามนี้ประสบพบหน้า ไฟเสน่หานั้นแค่สัมผัสก็ลุกพรึบ หากเป็นบุรุษสตรีทั่วไป จะลุกพรึบก็หาเป็นไรไม่ แต่พวกเขาสองคนย่อมจะไม่บึงมากระทำเรื่องไร้คุณธรรมเช่นนี้ แต่สวินเอ๋อไม่ใช่สตรีธรรมดา นางเป็นถึงผู้มีสายโลหิตสมบูรณ์แบบที่สุดในรอบพันปีของตระกูลกู่ หากวันนี้สวินเอ๋อทอดกายแก่เซียวเหยียน เช่นนั้นเซียวเหยียนต้องถูกตระกูลกู่ไล่ล่าสังหารสุดล่าฟ้าเขียว และถึงตอนนั้น พวกเขาสองคนที่มีความผิดโทษฐานคุ้มกันไม่ดี จุดจบ คงไม่น้อยหน้ากว่าเซียวเหยียนเท่าใดนัก และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพราะสวินเอ๋อมีความสำคัญต่อตระกูลกู่เหลือขนา ทั้งคู่เดินวนเวียนอยู่หน้าประตู ครู่หนึ่งพลันหยุดลงแล้วสบตากัน และเห็นดวงตาแดงก่ำของอีกฝ่าย ต่างผงกศีรษะโดยแรง หมุนกายควับ ยกมือผลักประตูห้องเข้าไป แอะ จังหวะเดียวกับที่มือของทั้งสองแตะโดนประตู บานประตูพลันเปิดผาง เงาร่างของสวินเอ๋อปรากฏแก่คันลองสายตา คุณหนู และเห็นสวินเอ๋อออกมา ผู้สูงวัยสองคนตื่นเต้นลิงโลด ในตาฝ้าฟางแทบหลั่งน้ำตา หากหนุ่มสาวคู่นี้ขาดสติยังคิด คนทั้งตระกูลกูได้คลุ้มคลั่งแน่ เห็นท่าทางของผู้สูงวัยทั้งสอง สวินเอ๋อที่แซงปั้นหน้าเย็นชา ต้องแก้มแดงเรื่อยังกลั้นไม่อยู่ แต่น้ำเสียงกลับเยือกเย็นเป็นพิเศษ ลินเล่า พวกท่านทั้งสองคนจะทำอะไร ผู้สูงวัยผมขาวมุมปากกระตุก ก่อนกล่าวเสียงสั่น คุณ คุณหนู อันกับเซียวเหยียนไม่ได้ทำอะไรกระมัง พวกท่านคิดเลอะเทอะอะไรกัน โดนซักถามตรงๆเช่นนี้ นวลแก้มสวินเอ๋อแดงซ่านอีกคำรบถลึงตาใส่คนทั้งสองด้วยความกระดาก จากนั้นผลักทั้งคู่ออก เดินตัวปลิวกลับห้องตัวเอง ได้ฟังเช่นนั้น ผู้สูงวัยทั้งสองค่อยถอนใจโล่งอก กลิ่นอายของคุณหนูไม่มีอะไรผิดแปลก ไม่น่าจะได้ทำเรื่องยังว่า ผู้สูงวัยผมขาวมองตามสวินเอ๋อที่ห่างออกไป ปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากพลางกล่าว นั่นก็เพราะเราสองคนมาได้ทันเวลา ด้วยนิสัยของคุณหนู ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ ทำไมจึงแก้มแดงเถือกถึงใบหู แต่โชคดีที่ยังไม่เลยเธอถึงขั้นนั้น ผู้สูงวัยชุดดำยกมือคลำหัวใจที่เต้นระรัว กล่าวด้วยรอยยิ้มคืน เฮ้อ ยังดี ถ้าถึงขั้นนั้นจริงๆ เราสองคนได้กลายเป็นคนบาปของตระกูลกูแล้ว ผู้สูงวัยผมขาวถอนหายใจ คิดถึงความสำคัญของสวินเอ๋อต่อตระกูลกู ต่อให้ผู้สูงวัยทั้งสองหนักแน่นปานใด ก็ยังอดขวัญผวาไม่ได้ ทั้งคู่ถลึงตาใส่ห้องพักของเซียวเหยียนแวบหนึ่ง ร่างขยับวูบค่อยๆเลือนหายจากหน้าประตู เรื่องในคืนนี้นับเป็นเรื่องหวาดเสียวที่สุดในชีวิตของพวกเขาแล้ว ในห้องเซียวเหยียนกอดผ้าที่ห่มตัวสวินเอ๋อเมื่อครู่ยังเมอลอย ครู่หนึ่งค่อยวางลงด้วยรอยยิ้มหมอง เรื่องในคืนนี้กลับเป็นเขาที่มุทะลุเกินไป หากผู้สูงวัยสองคนนั้นไม่ส่งเสียง เกรงว่าคืนนี้จะก่อเกิดความผิดมหันต์ขึ้นจริงๆ ถอนใจแผ่วเบา เซียวเหยียนสูดหายใจลึกๆหลายเฮือก สงบสติอารมณ์ หลังจากจิตใจเยือกเย็นลง มวลคัมภีร์สีทองที่สวินเอ๋อให้ไว้เมื่อครู่ ปรากฏขึ้นบนมือเซียวเหยียน ในนั้นมีสามตราสุดท้ายของเคล็ดวิชาจักรวาล เซียวเหยียนสนใจเคล็ดตราจักรวาลอย่างยิ่ง จากที่บนนั้นเขียนไว้ หากฝึกสำเร็จทั้งห้าตรา จะเทียบชั้นได้กับทักษะยุทธชั้นฟ้า สำหรับอานุภาพของทักษะยุทธชั้นฟ้า เซียวเหยียนไม่แน่ชัดนัก แต่จากวิชาอัคนีห้าห่วง ก็พอประเมินได้เหล่าๆ ทักษะยุทธชนิดนี้ เขาสามารถโค่นล้มผู้แกร่งกล้าหุบเขาปิงเหอ ได้ถึงสามคนด้วยพละกำลังส่วนตน ผลงานระดับนี้ ไม่อาจไม่กล่าวว่ารุ่งโรจน์โชติช่วง กลุ่มม้วนคัมภีร์สีทอง เซียวเหยียนกระดกเล่นพักหนึ่ง หลังนิ่งคิดเล็กน้อย กลับไม่ได้ฝึกหัดทันที แต่เก็บมันลงแหวนบรรจุ การพูดคุยกับสวินเอ๋อคืนนี้ทำให้เขาตระหนักในความสำคัญของพลังฝีมือมากขึ้นหลายส่วน ทักษะยุทธฝึกเมื่อใดก็ได้ แต่ยกระดับพลังฝีมือคือสิ่งสำคัญอันดับแรก เซียวเหยียนปั้นหน้าจริงจัง ยกมือกระชากเสื้อออก เผยลายพิษอสูรที่คล้ายวังวนสีดำบนทรวงอก ที่ผ่านมาเขากลัวว่ายกระดับพลังฝีมือเร็วเกินไป จะทำให้รากฐานไม่มั่นคง แต่หลังจากสำแดงอัคคีฟ้าสามจำแลง เซียวเหยียนสามารถยึดกุมพลังฝีมือที่เพิ่มขึ้นเฉียบพลันนั้นได้อย่างมั่นใจ ฉะนั้นตอนนี้น่าจะถึงเวลาถอนรากถอนโคนลายพิษอสูรแล้ว ด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียนตอนนี้ หล่อหลอมลายพิษอสูรทั้งหมดที่มีไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนปราณยุทธบริสุทธิ์มหาศาลเข้มข้นที่แฝงอยู่ในนั้น ร่างกายเซียวเหยียนสามารถรองรับได้เช่นกัน พูดง่ายๆก็คือ เวลานี้จัดการลายพิษอสูรที่รุมเร้าเซียวเหยียนมานานหลายปี คือเรื่องที่ถึงพร้อมด้วยเงื่อนไขทุกประการ ฮ่าฮ่าเสียปี้เหยียน ของขวัญชิ้นใหญ่ที่เจ้ากำนันให้คราวก่อนนั้น ตอนนี้ข้าขอรับไว้ทั้งหมดโดยไม่เกรงใจแล้ว เซียวเหยียนลูบลายพิษอสูรบนหน้าอกเบาๆ มุมปากสยะยิ้มเลือดเย็น พลันนั่งขัดสมาธิประสานท่ามือ เปลวเพลิงสีเขียวใสในกายลุกโชนร้อนแรง จากนั้นพวยพุ่งใส่ลายพิษอสูรอย่างบ้าคลั่ง ภายในลายพิษอสูรประกอบด้วยปราณยุทธชั่วชีวิตของเซียปี้เหยียน ปีนั้นอีกฝ่ายอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธสามดาวโดยประมาณ แม้ตอนนี้ลายพิษอสูรไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่ถ้าเซียวเหยียนหล่อหลอมสำเร็จ พลังฝีมือคงจะก้าวหน้าพรวดพราด และสถานการณ์เช่นนี้ พอดีเป็นสิ่งที่เซียวเหยียนยินดีจะได้เห็น เพราะตอนนี้เขากำลังต้องการพลังฝีมือที่สูงพอ ไร้ซึ่งพลังฝีมือไม่ว่าเรื่องใดๆ ล้วนเป็นแค่วาจาเพ้อพก เซียวเหยียนขยับสมาธิจิต เปลวเพลิงสีเขียวตรงเข้าโอบล้อมลายพิษอสูรอย่างหนาแน่น อุณหภูมิร้อนจัดทำให้ลายพิษอสูรขยุกขยิกตลอดเวลา ควันดำเป็นกลุ่มๆลอยฟุ้ง ตอนนี้ลายพิษอสูรไร้สิ้นคุณสมบัติกำเริบเสบสารเช่นอดีต เพลิงหฤทัยบัวแก้วที่มันไม่เคยสะทกสะท้าน บัดนี้เปลี่ยนจากเปลวไฟเล็กจิ๋วในสายตาของมัน มาเป็นมหาอัคคีหลังจากเซียวเหยียนเลื่อนระดับพลังฝีมือ ภายใต้การห้อมล้อมแน่นหนาของเปลวเพลิงสีเขียวใส ลายพิษอสูรประหนึ่งลูกแกะที่ถูกฝูงหมาป่าจับจ้อง เกิดอาการตัวสั่นงันงก เพราะมันรู้สึกได้ว่าวันเวลาดีๆของมันกำลังจะหมดลงแล้ว เซียวเหยียนยิ้มเย็นมองดูลายพิษอสูรกลุ่มนี้ ปีนั้นเจ้าสิ่งนี้ทารุณกรรมเขาเกือบตาย ทว่าบัดนี้กลับกลายเป็นอาหารเสริมในการเพิ่มพูนพลังฝีมือ ล้อม สิ้นเสียงตวาดกลางใจ เปลวเพลิงสีเขียวใสรอบๆลายพิษอสูรเริ่มหมุนตัวสะบัดด้วยความเร็วสูง เส้นอัคคีเล็กจิ๋วสุดขนานับ ตัดแบ่งลายพิษอสูรเหล่านั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลังลายพิษอสูรแตกแยกเป็นเสี่ยงๆ เซียวเหยียนขยับสมาธิจิต เพลิงหฤทัยบัวแก้วแยกย้ายออกไป ห่อหุ้มลายพิษอสูรชิ้นเล็กชิ้นน้อยทั้งหมด จากนั้นเริ่มกระบวนการหล่อหลอม ในห้อง เซียวเหยียนหลับตาแน่น เปลวเพลิงสีเขียวใสแลบแปลบบนผิวกาย ทำให้อุณหภูมิภายในห้องเริ่มสูงขึ้น เวลาผ่านไปธาตุพิษที่แฝงอยู่ในลายพิษอสูรเริ่มสูญสลายเป็นความว่างเปล่า ภายใต้การหล่อหลอมของเพลิงหฤทัยบัวแก้ว ขณะเดียวกัน ปราณยุทธบริสุทธิ์เข้มข้นที่แฝงอยู่ในลายพิษอสูรก็ปรากฏออกมาไม่ขาดสาย จากนั้นหลั่งไหลผ่านเส้นลมปราณของเซียวเหยียนทำให้ปราณยุทธซึ่งตอนแรกแห้งเหือด กลับมาเต็มเปี่ยมอย่างรวดเร็ว และกลิ่นอายของเขาก็ค่อยๆฟื้นฟูถึงระดับสุดยอด ด้วยพลังฝีมือตอนนี้ของเซียวเหยียนใครจะหล่อหลอมลายพิษอสูรไม่ใช่เรื่องยากอันใด เงื่อนไขทุกประการล้วนสุกงอม สิ่งเดียวที่ต้องการก็คือเวลา การเวลาดังวารีเซียวเหยียนหาทราบไม่ว่าการหล่อหลอมรอบนี้พริบตาเดียวผ่านไปสามวัน ในสามวันนี้พวกสวินเอ๋อเคยแวะมาหาแต่ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่าประตูห้องลงกลอนแน่นหนาทว่าโชคดีที่พวกนางไม่ใช่คนวู่วาม หลังรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายร้อนระอุที่แผ่ซ่านออกมาจากในห้องก็สันนิษฐานได้ว่าเซียวเหยียน น่าจะกำลังเข้าฌานอยู่ฉะนั้นจึงไม่ไปรบกวนและช่วงที่เซียวเหยียนเข้าฌานสามวันนี้เมืองเย่เฉิงกลับอึกทึกครึกโครมเป็นพิเศษและมูลเหตุแห่งความครึกโครมนี้แน่นอนก็คือมหาศึกสถานฟ้าเมื่อหลายวันก่อน การปรากฏตัวและการพักแรมอยู่ในเมืองเย่เฉิงของพวกเซียวเหยียนทำให้อิทธิพลบารมีของตระกูลเย่แข็งแกร่งขึ้นเป็นอันมาก คนส่วนใหญ่ล้วนเข้าใจว่าตระกูลเย่ตกต่ำเสื่อมสุด แต่บัดนี้มองดูอีกคราคล้ายว่าเบื้องหลังตระกูลเย่ก็มีผู้ค้ำจุนที่ยิ่งใหญ่สุดขีดเช่นกันเพราะเหตุนี้เองกลุ่มอิทธิพลซึ่งตอนแรกจับจ้องตระกูลเย่ตาเป็นมัน ยามนี้กลับไม่กล้ามีความเคลื่อนไหวแม้กระทั่งผู้แกร่งกล้าระดับปิงเหอสุดท้ายยังต้องจากไปอย่างสลดหดหู่ ประสาอันใดกับกลุ่มอิทธิพลอื่นๆหยิบยืมบารมีชื่อเสียงของพวกเซียวเหยียนตระกูลเย่ได้เสพสุขกับวันเวลาอันร่มเย็นชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในห้องที่ร้อนอบอ้าว เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิบนเตียง น้ำเหงื่อระเหยออกมาตามรูขุมขนทำให้เสื้อผ้าแนบติดผิวกายขณะนี้ใบหน้าของเขาบวมแดงผิดวิสัย ลายพิษอสูรขนาดเท่ากำปั้นบนหน้าอก บัดนี้เหลือเพียงจุดดำเล็กๆจำนวนหนึ่งแล้วรอบๆจุดดำเหล่านี้ยังสามารถแลเห็นรอยอัคคีสีเขียวอ่อนรางๆควันสีขาวเป็นสายๆลอยออกมาตามลมหายใจ กลิ่นอายของเซียวเหยียนในเวลานี้ลึกล้ำแก่กล้ากว่าปกติ และในกายเขาปราณยุทธอันทรงพลังไหลสู้ตามเส้นลมปราณราวกับน้ำป่า ก็เกิดเสียงดังซ่าซ่าร่างกายที่บอบช้ำเพราะการสำแดงอัคคีฟ้าสามจำแลงบัดนี้หายสนิทคืนสู่สภาวะสุดยอดอีกครั้ง ปราณยุทธทรงพลังหมุนเวียนเร็วรี่ มีแนวโน้มจะทะลุคอขวดให้เห็นรำไรและคล้อยหลังปราณยุทธในเส้นลมปราณทวีความล้ำลึกแก่กล้าความเร็วในการหมุนเวียนยิ่งมายิ่งฉับไวใบหน้าเซียวเหยียนยิ่งมายิ่งบวมแดงรูขุมขนตลอดทั้งร่างมีปราณยุทธกลุ่มเล็กๆปะทุออกมาราวกับไอน้ำ การโคจรปราณยุทธด้วยความเร็วสูงดำเนินอยู่พักใหญ่ทันใดร่างเซียวเหยียนแข็งทื่อเสียงเบาหวิวที่แทบจะไม่ได้ยินแพร่ดังขึ้นจากก้นบึ้งแห่งจิตวิญญาณ คล้อยหลังเสียงเบาหวิวนี้ความรู้สึกซาบซ่านยังบอกไม่ถูกตลบอบอวนขึ้นในกายเซียวเหยียนจากนั้นแผ่กระจายทั่วสะพางกายอาการปวดบวมที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวของปราณยุทธถึงกับมาลายหายไม่เห็นเงาแทนที่ด้วยความรู้สึกดื่มด่ำไม่รู้คลาย ทะลุระดับปรมาจารย์ยุทธสามดาวแล้วหรือ ลืมตาขึ้นช้าๆในลูกตาดำจัดมีร่องรอยเปลวเพลิงสีเขียวใสหลงเหลืออยู่บ้าง ก้มหน้าลง เซียวเหยียนมองดูทรวงอกลายพิษอสูรตรงนั้นยังถูกหล่อหลอมไม่หมดแต่เห็นจุดสีดำมากมายปราณยุทธชั่วชีวิตของเซียปี้เหยียนย่อมต้องมหาศาลเป็นธรรมดา ตอนนี้ร่างกายอยู่ในช่วงสุดยอดถ้าละทิ้งก็น่าเสียดาย เซียวเหยียนมองดูจุดดำเหล่านั้นชั่งใจเล็กน้อยกลับไม่ได้ออกจากสภาวะฝึกฌานแต่หลับตารวบรวมสมาธิอีกครั้งในเมื่อหล่อหลอมมาถึงขั้นนี้แล้วเช่นนั้นก็จัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วกัน เพียงไม่ทราบว่าปราณยุทธที่เหลืออยู่ในลายพิษอสูรใช่จะทำให้เซียวเหยียนขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธสี่ดาวโดยราบรื่นได้หรือไม่ หลังการหล่อหลอมต่อเนื่องอีกครึ่งวันจุดดำเหล่านั้นก็อันตรธานหมดสิ้น และลายพิษอสูรที่เซียปี้เหยียนประทับไว้ในกายเซียวเหยียนเมื่อปีนั้นก็จางหายดุจหมอกควันถ้าตะแกนั่นในปรภพล่วงรู้ว่าลายพิษอสูรของตัวเองไม่เพียงเอาชีวิตเซียวเหยียนไม่ได้ ตรงข้ามกลับเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังฝีมือของเซียวเหยียนให้รุดหน้ายังก้าวกระโดดไม่ทราบจะโมโหจนเต้นหรือไม่ หล่อหลอมลายพิษอสูรที่เหลือจนหมดสิ้น ปราณยุทธบริสุทธิ์เข้มข้นในนั้นไหลเวียนในกายเซียวเหยียนอีกครั้ง ปราณยุทธเหล่านี้แม้มีปริมาณมากทว่ายังคงไม่เพียงพอทำให้เซียวเหยียนทะลุถึงสี่ดาว เซียวเหยียนมุ่นคิ้วด้วยความเสียดายนึกไม่ถึงว่าลายพิษอสูรยังไม่อาจตอบสนองความต้องการที่จะเลื่อนขึ้นสองดาวในรวดเดียวของเขาได้ มีความรู้สึกเหมือนแตะถูกปราการสี่ดาวแล้ว แต่ถ้ายุติตอนนี้ต่อไปไม่รู้เมื่อใดจะเกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นอีก เซียวเหยียนถอนใจเบาๆเวลานี้เปรียบเสมือนลูกธนูขึ้นสายไม่อนุญาตให้ย่อหย่อนในเมื่อปราณยุทธในลายพิษอสูรถูกหล่อหลอมจนหมดเกลี้ยงเช่นนั้นก็ได้แต่ใช้สมบัติของตัวเองแล้ว คิดได้ดังนั้นเซียวเหยียนโบกมือวูบสมุนไพรสีแดงสดหลายต้นปรากฏออกมาจากแหวนบรรจุจากนั้นลอยคว้างกลางห้องสมุนไพรเหล่านี้สังกัดธาตุไฟในนั้นย่อมอุดมไปด้วยพลังงานธาตุไฟ มองดูสมุนไพรเหล่านี้เซียวเหยียนอ้าปากเป่าพรวดเปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งออกไปห่อหุ้มสมุนไพรเหล่านั้น โผล่ โผล่โผล่ ภายใต้การห่อหุ้มของเปลวเพลิงสมุนไพรเหล่านี้ทยอยระเบิดแตก พลังงานธาตุไฟเป็นกลุ่มๆทะลักทลายออกมาลอยคลุ้งทั่วห้อง ตามหลักแล้วพลังงานที่ได้จากสมุนไพรไม่อาจดูดซับโดยตรงแต่การใช้พลังงานในสมุนไพรเช่นนี้ถือเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแต่ขณะนี้เซียวเหยียนไม่มีเวลาไปหลอมสกัดพวกมันมาปรุงเป็นโอสถแล้วสิ้นเปลืองก็สิ้นเปลืองไปอย่างไรก็ต้องทะลุถึงปรามาจารย์ยุทธสี่ดาวให้จงได้ รู้สึกถึงพลังงานลอยคลุ้งเต็มห้องเซียวเหยียนค่อยผงกศีรษะพึงใจแล้วหลับตาอีกรอบ ขณะเซียวเหยียนกำลังขมักเขม้นกับการยกระดับพลังฝีมือของตัวเอง เหนือเวหานอกเมืองเย่เฉิงออกไปพันลี้เงาดำสิบกว่าสายชักนำกลิ่นอายสาบหอบหนึ่งพุ่งทะยานมาจากขอบฟ้าราวกับวายุคลั่งเมื่อใกล้เข้ามาค่อยพบว่าเงาดำขนาดใหญ่เหล่านี้ถึงกับเป็นฝูงสัตว์อสูรเขาเดียวสี่ปีกเหนือศีรษะของสัตว์อสูรเหล่านี้ล้วนยืนอยู่ด้วยเงาร่างชุดดำเหลือบม่วงจำนวนหนึ่งที่แผ่ซ่านกลิ่นอายคลุมเครือเหนือสัตว์อสูรเขาเดียวสี่ปีกตัวหน้าสุดบุรุษผู้หนึ่งยืนมือไพล่หลังหน้าตาหล่อเหลา ทว่ายามนี้บนใบหน้ากำลังฉายฉาบด้วยสีสันอันเครียดขรึม สายตาจับนิ่งที่ขอบฟ้าทิศเหนือไกลลิบ แม่ทัพหลิงเฉวียน จากข่าวกรองที่ได้รับเวลานี้คุณหนูอยู่ในเมืองเย่เฉิงแดนโอสถ ด้านหลังของบุรุษ ชายชุดดำเหลือบม่วงคนหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างนอบน้อมหลิงเฉวียนนามกรอันคุ้นหูคนผู้นี้คือรองแม่ทัพแห่งกองทัพพยับหมอกที่บุกมาสำนักในเพื่อรับสวินเอ๋อและเคยขัดแย้งกับเซียวเหยียนเมื่อปีนั้นหลิงเฉวียน เจ้าเศษสวะตระกูลเซียวคนนั้นอยู่ที่นั่นด้วยกระมังหลิงเฉวียนกล่าวเสียงราบเรียบแววตากลับวาวโรจน์ด้วยเพลิงโทสะ พอฟังคนที่อยู่ด้านหลังรีรอเล็กน้อยก่อนพงกศีรษะหลิงเฉวียนสีหน้าเฉยชาสายตาทอดมองทิศเหนือกำปั้นค่อยๆบีบแน่น ดวงตาฉายแววดุกร้าว เจ้าเศษสวะปีนั้นก็เคยเตือนเจ้าแล้วให้อยู่ห่างจากคุณหนู เห็นทีคราวนี้ถ้าไม่มอบบทเรียนแก่เจ้าเสียบ้างคงไม่เห็นเราแม่ทัพอยู่ในสายตา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ